สวัสดีครับเพื่อนๆ จะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง เป็นแอปที่เกี่ยวกับการเปิด Ragnarok X Next Generation หรือ ROX เนี่ย ให้กับเพื่อนๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่เพื่อนๆ ไม่ต้องเปิดคอมตัวเองทิ้งไว้ ไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่ต้องเปลืองแบตเตอรี่ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มี Security ที่ดีด้วย ความปลอดภัยสูง มีการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นแบบคลาวด์นะครับ เปิดรวดเร็วทันใจนะครับ สายฟาร์ม สายบอท สายหาการ์ดที่แบบว่าที่เพื่อนๆจะต้องทิ้งหน้าจอไว้ เอ เอฟ เค ไว้ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือสามารถนะฮะเล่นได้ทั้ง Android iOS บนเว็บไซต์ก็ได้ เปิดผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันที่ผมจะกล่าวถึงมีมาทั้งหมดที่เอ่ยถึงเมื่อกี้ นั่นก็คือ Redfinger ครับ นั่นก็คือนิ้วแดงนั่นเอง น่าจะเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำ cloud เกี่ยวกับ gaming cloud ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการมานานมาก เจ้าแรกๆ เจ้าแรกเลยแหละนะครับ Redfinger นิ้วแดง ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้เกี่ยวกับวิธีการใช้ตั้งแต่ว่ายังไม่เข้าใจยังไม่เป็นจนไปถึงเปิด อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็เล่นเป็น แล้วก็ล็อกอินเข้า ไอ ดี แล้วก็ปิดคอม ปิดเครื่อง แล้วมันก็ยังเปิดอยู่ ผมจะมาสอนตั้งแต่เริ่มแล้วก็แนะนำแพ็กเกจนะครับ เกี่ยวกับ Redfinger ว่าเฮ้ยตัวไหนเหมาะกับเรา หรือราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ไม่แหลกลื่น เริ่มต้นนะ เพื่อนๆเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Redfinger ปึ๊บ เข้าลิงก์แรกเลยก็ได้ แต่ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย เพื่อนๆกดไปตามได้โหลดผ่านลิงก์ของช่องเราได้เลย เข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ cloud emulator dot net นะครับ นั่นก็คือ Redfinger นะ ชื่อบริษัทเขานะครับ เพื่อนๆกด try Redfinger now ได้เลย หรือจะโหลดผ่าน Android iOS มีหมดเลยนะครับ iOS ก็มีนะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีคำว่า iOS นะครับ เนี่ยมีหมดเลยนะ สาม แพลตฟอร์ม Windows iOS Android นะครับ จริงๆมันมีหลายเกมมากเลยนะ เนี่ยดูดิ นี่คือเกมที่เขา support นะครับใน Redfinger โอ้โห สารพัดเลยอะเป็นร้อยอะนะครับ อืม ก็ลองไปดูเอา แต่ของเราจะเน้นไปที่ อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับ เพราะช่องเรา อาร์ โอ เอ็กซ์ ก่อนจะไปตรงนี้ ผมแนะนำแพ็กเกจก่อนแล้วกัน เนี่ยแพ็กเกจนะครับ มันก็จะมีตามตรงนี้เลยนะครับ เอส สิบ เอส แปด เค สิบ วี สิบ วี แปด แล้วก็ วี หก ซึ่งเพื่อนๆสามารถให้ทาง Redfinger เนี่ยแนะนำได้นะครับว่า เฮ้ย ล็อกอ่ะ มันควรจะต้องเป็นแพ็กเกจไหน เนี่ย เพื่อนๆติ๊กที่ล็อกได้เลย เนี่ย มันก็จะบอก เอส แปด นะ อ่ะ โอเค ก็เดือนตกประมาณ ห้าร้อย นะครับ ต่อเดือน สมมุติว่า เรียบร้อยแล้ว เราซื้อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว Thailand นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ Thailand โอ้ยเดี๋ยวนี้มีเซิร์ฟเวอร์ Thailand แล้วเหรอ ว้าว แต่ก่อนมันจะมีแค่สิงคโปร์ ไต้หวัน อะไรอย่างงี้นะผม เท่าที่ทราบนะ Redeem ครับ เรียบร้อยครับ Successful มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ เหมือนเป็น device เครื่องหนึ่งอะนะครับ เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งอยู่ในเว็บเว็บนี้ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร emulator ก็ได้ หรือว่าเป็นโปรแกรมจำลองตัว Android ของเราซึ่งผ่าน Redfinger ผ่าน Cloud Emulator แล้วทีเนี้ยพอเราเข้าไปปุ๊บนะคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่คือ Account เราแล้วนะ เรา redeem เรียบร้อย ซื้อเรียบร้อย เข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นหน้าจอเหมือนเรามีตัวมือถืออะอยู่ในเว็บนะ มีมือถืออีกเครื่องหนึ่งอยู่ในเว็บ แล้วเราก็กดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ และ ROX Next Generation อืมมันมีไอคอนคีย์ลัดมาให้เลยนะ สบายมากนะครับ เรียกว่าง่าย แล้วก็จะขึ้น ROX ตรงนี้ New กดเข้าไปได้เลยนะครับนะจอก็จะเป็นแนวนอนอัตโนมัติ Loading เกม อัปเดต patch ให้เรียบร้อยนะครับ รอสักครู่เดียวครับ พอเพื่อนๆอัปเดตเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอ Sign in ตัวละครเพื่อนๆเล่นได้เลยนะครับ อีเมล password เรียบร้อยหรือมันก็จะมาหน้าจอเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆเล่นเลยนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเล่น Loki Ancient Throne เนาะตัวละครของผม นี่ ไอ ดี หลักผมเลยนะครับ ที่ผมเล่นก็ login ผ่าน Redfinger Cloud Emulator net เข้าไปได้เลยครับ Tap to enter the game นี่ฮะตัวละครของผม เชฟเท่ากับรวม นี่เลยครับ ล็อกอินมาได้เลยนะ ลื่นๆเลยนะครับ ปิด เปิด เหมือนเล่นในมือถือ เหมือนเล่นใน ไหนๆได้หมดเลยนะ เออ ไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอะ ส่วนผมเนี่ยผมชอบปิดคนปิดอะไรพวกนี้นะ เนี่ยฮะ หกสิบเฟรม ทำ quest ผ่านในนี้ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ กด เอ เอส ดับเบิลยู เดินได้ด้วยนะ เนี่ย ผมกด เอ เอส ดับเบิลยู เดินอยู่นะ เออ เนี่ย ปล่อยปล่อยเมาส์นะ ด้านขวามือด้านขวาอยู่นี่นะ เดี๋ยวไปลอง อ่ะ มีกระต่ายเกิดพอดี เดี๋ยวลองล่าบอสให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ นี่ผ่าน Redfinger นะ เข้าเว็บผ่าน Google Chrome Safari Safari มือถืออะไรก็ได้หมดเลยนะ หรือจะโหลดเป็นแอปก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ผมเข้าผ่านเว็บนะ อันนี้ตัวอย่างเลย ว่าจะ drop อะไรไหมผ่าน Redfinger เลยนะเนี่ย ไม่ lag เลยนะ <laughs> ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะมีแบบความ lag อยู่นะเนี่ย อันนี้เรียกว่าลื่นๆเลยนะ เออเหมือนจะดูดีกว่าในส่วนของ Emulator ด้วย จะว่าไป ดูดิ สบายมาก และนี่ขาดล่าบอสครับ นี่ผมเปิดผ่านเนี่ย เพื่อนๆดู ยู อาร์ แอล ข้างบนได้เลยนะ เออ เปิดผ่าน Cloud Emulator App Lock เนี่ย เกมมันเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องความเสถียรภาพอยู่แล้วนะครับ เออ เพื่อนๆเป็นอันรู้กันนะ นี่ผ่านแบบ Redfinger นะครับ พัฒนามาดีมากเลย มาสมัยก่อนก็ทำเป็นเจ้าแรกๆอยู่แล้วด้วยนะ Redfinger เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนี้นี่มีเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้ว เหลือจะเชื่อเซิร์ฟเวอร์ไทย คือ Cloud เนี่ย ผมก็ต้องอธิบายก่อนว่า ไอ้คำว่า Cloud Phone คืออะไรใช่ไหม Cloud Phone เนี่ยมันเพื่อนๆเดี๋ยวนี้มันการจะเก็บจัดเก็บข้อมูลเดี๋ยวนี้มันอยู่บน Cloud หมดแล้ว Cloud คือแปลว่าก้อนเมฆใช่ไหม แต่ถ้าภาษาในโทรศัพท์หรืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นพวกฝากเขาเก็บอะ อ่า เป็นการฝากเขาเก็บ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับตัวละครเราอะอยู่บนฐานข้อมูลของ Redfinger เขานะ เราเปิดเล่นผ่านตัว Redfinger ซึ่งเราปิดปุ๊บมันก็ยังเปิดให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนเช่าพื้นที่เขานะครับรายเดือนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ดูดิ มีเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้ว แสดงว่าเขาเอาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตั้งเนี่ยอยู่ที่ไทยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าไหนเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ที่มันอยู่ใกล้ไทยมากที่สุดเนี่ย มันก็จะยิ่งดีที่สุด ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยมันก็จะมีแค่สิงคโปร์ไต้หวันนะเนาะ เออ อันนี้มีไทยแล้ว ผมไม่ทราบว่ามีมานานหรือยังด้วยซ้ำนะ เจ๋งมาก คือแปลว่าความล่าช้าหรือ ping หรือ latency เนี่ย ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างคอมพิวเตอร์ของเรากับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของ Redfinger เนี่ยที่มันเชื่อมต่อกันเวลาเรา connect เข้ามาหาตัวละครเนี่ย มันก็จะน้อยมาก อย่างเนี้ยหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆเห็นมุมขวาตรงนี้ป่ะ สาม millisec อะ สี่ millisec มันแรงมากนะ แรงมาก คือแทบจะไม่มีคำว่า ping เลยหรือว่าล่าช้าเลย แทบจะศูนย์น่ะ ปกติเนี่ยผมเห็นส่วนใหญ่ตรงนี้นะ มันน่าจะแบบแบบเอาแบบน้อยที่สุดเลยนะ ก็หลักยี่สิบสามสิบอะ เออ อันนี้ก็คือเถื่อนแล้วนะ millisec อะนะครับ ส่วนใหญ่เลยเอาจริงๆสิงคโปร์ เวลาเซิร์ฟเวอร์อยู่สิงคโปร์ไต้หวันเป็นร้อยนะครับ ตรงเนี้ยร้อย ping อะ เออร้อย millisec นู่นน่ะ ping อะ อันนี้คือสามนี่คือแบบแทบจะ instant เข้าปุ๊บติดปั๊บ เข้าปั๊บติดปุ๊บปุ๊บ เดือดมาก <laughs> อันนี้บอกเดี๋ยวว่าเดือดมาก ดูกระต่ายตัวนี้ซะก่อนว่า เอ๊ะมันจะ drop หรือเปล่าซา ดือไม่ดับล่าบอสผ่าน Redfinger เลย ปกติเขาไม่ทำกันนะ เออ ส่วนใหญ่เขาเอา cloud เนี่ยมาแบบว่าบอทเนาะ ระหว่างเราปิดจอคอม ปิดมือถือ ปิดคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ประหยัดนู่นประหยัดนี่อะไรเงี้ย นี่ผมแบบเอามาโชว์ให้ดูเลยว่าแม่งลื่นขนาดไหน นะครับเอามาล่าบอสโชว์ผ่าน Redfinger ผ่าน Cloud Emulator ไม่มีคำว่ากระตุกเลยนะครับเหลือจะเชื่อนะเดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับแล้วจะปิดคอมปิดแอปเลย แล้วดูว่าตัวผมเนี่ยมันยัง on อยู่หรือเปล่า ผมอยู่พอนเทล่าแนวสองนะชื่อตัวละครผมเชฟทักกะรวม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เพื่อนๆเวลาออกเนี่ยเพื่อนกดปุ่มขวาล่างนี้ นี่ฮะ ตัวผม ยังนั่งอยู่ เชฟเท่ากับรวม ยังคงนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงพอนเทล่าแนวสอง ปิดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมปิดให้ดูจริงๆจังๆอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อว่าผมปิดจริง เดี๋ยวผมจะปิดตัวเว็บนี้ออกไปเลยนะ Cloud Emulator ปิดไปเลยนะ ปึ๊บ ปิดเลยนะ อันนี้คือปิดแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าจอที่ผมแนะนำแพ็กเกจเมื่อกี้เพื่อนๆให้ดูใช่ปะปิดไปแล้ว ผมปิดไปแล้วนะ ยังอยู่นะครับ นี่ตัวผมยังไม่หลุดนะ ยังอยู่นี่คือผมปิดตัวเว็บไซต์ปิดแอปพลิเคชัน ปิดทุกอย่างเกี่ยวกับ Redfinger ไปแล้วนะครับ นี่ฮะของดีครับ ราคาถูก Redfinger Cloud Emulator net นะครับ อย่างที่บอกอะเพื่อนๆ แล้วออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสำคัญเลย อาร์ เอฟ มันต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อนๆรู้นะครับเล่นมาตั้งนานเราก็รู้กันอยู่แล้วเกมเนี้ยมันต้องเปิดบอทตลอดเพื่อเก็บเลเวลเพื่อฟาร์มโอดิน ขุดแร่ตกปลาไอเก็บเกี่ยวผ่านตรงนี้ได้จะล่าบอสผ่านนี้ก็ยังได้เลยนะเออบางคนก็ขี้เกียจลงเกมในเครื่องมือถือแล้วเราก็เล่นผ่านในนี้ได้เลยนะเออไม่เปลืองพื้นที่ แล้วก็เผื่อลุ้นการ์ดด้วยอ่ะฟุกๆใช่ไหมบอทการ์ดบอทนู่นบอทนี่ แล้วก็หนึ่ง Account เนี่ยสามารถเปิดได้หลายจอเลยนะเมื่อกี้ตัวอย่างของผมเนี่ย Account ผมมีแค่จอเดียว ซึ่งก็เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อจอเพิ่มได้หรือซื้อมันอาจจะมีโปรโมชั่นซื้อร่วมหลายๆจออาจจะมีในอนาคต Happy Ending ปิด กลับบ้านนอนพักผ่อน ได้เลย นะครับ นี่คือ Redfinger สำคัญเลยแม่งมีเซิร์ฟเวอร์ไทยนะเออชอบมากครับ ชอบ ซื้อ